สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องมัลติฟังก์ชันขาวดำขนาด A3 รุ่น IM 3000 นะครับ ซึ่งมีความเร็วเนี่ย 30 หน้าต่อนาทีนะครับผมมาพร้อมนะครับกับจออัจฉริยะครับขนาด 10.1 นิ้ว ที่มาพร้อมกับในส่วนของตัว Print Copy Fax และก็สแกนนะครับในตัวเครื่องเนี่ยมีถาดกระดาษมาตรฐานนะครับมาให้กัน 2 ถาดด้วยกันนะครับรองรับในแต่ละถาดเนี่ยได้ถึง 550 แผ่นเลยทีเดียว ด้านข้างของเครื่องครับก็ยังรองรับถาดบายพาสหรือถาดกระดาษป้อนมือนะครับที่รองรับได้สูงสุดถึง 100 แผ่น และก็ยังรองรับในส่วนของตัวความหนาของกระดาษนะครับได้ที่ 300 แกรมนะครับผมอีกทั้งยังใช้งานร่วมกับ mobile device ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนเลยครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูนะครับจุดเด่นนะครับของตัวเครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับว่าเครื่องนี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานง่ายนะการได้งานเอกสารที่มีคุณภาพนะฮะหรือว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือบริการหลังการขายจากริโก้นะครับที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างไร้กังวลครับ เราจะมาดูในส่วนของตัวหน้าจออัจฉริยะนะครับ 10.1 นิ้วเนี่ยเขามีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ใช้งานง่ายเหมือนแท็บเล็ต mobile ที่เราใช้งานอยู่ประจำในทุกวันอยู่แล้วนะครับ และก็นะครับสามารถปรับก้มเงยนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ และก็ยังมีในส่วนของตัวช่อง USB หรือว่า SD card นะครับสำหรับมาสั่งพิมพ์งานเอกสารหรือสแกนงานเอกสารก็ได้นะครับผมตัวเครื่องนะครับมี NFC เพื่อให้สามารถใช้งานร่วมกับ mobile ได้ ที่สำคัญเลยนะคะ Ricoh เองเนี่ยมีนะครับแอปพลิเคชัน site ที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากทาง Ricoh นะครับเพื่อมาเสริมนะครับความสามารถและทำให้ลูกค้านะครับทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผมในส่วนของถาดบรรจุกระดาษนะครับและก็ในส่วนของตัวช่องบายพาสหรือช่องกระดาษป้อนมือทางด้านข้างเครื่องเนี่ยสามารถรองรับกระดาษได้ถึง 1,200 แผ่นเลยทีเดียว แต่ถ้าบอกว่าลูกค้าบอกว่าเอ๊ะอยากใช้งานต่อเนื่อง มีจำนวนกระดาษมากหรือแบบกระดาษที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษสีหรือไซส์ต่างๆนะครับเรามี option นะครับในส่วนของตัว tray ที่ 3 และ 4 นะครับและก็สามารถรองรับกระดาษเนี่ยได้สูงสุดถึง 4,700 แผ่นเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าจอเองก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับเป็นภาพแอนิเมชันนะให้ผู้ใช้งานครับสามารถตรวจสอบได้ว่าหมึกของเราหมดหรือยังนะครับหรือว่าในกรณีที่กระดาษติดนะครับก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยตนเองครับผมในส่วนของตัว feeder ที่ถูกติดตั้งมากับตัวเครื่อง ในรูปแบบมาตรฐานเนี่ยเราจะได้ในตัว feeder ตัวนี้นะครับที่รองรับกระดาษนะครับที่ 100 แผ่นนะครับแล้วก็สามารถทำความเร็วเนี่ยได้ที่ 80 หน้าต่อนาที แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าต้องการใช้งานสแกนเอกสารที่จำนวนมากๆนะครับหรือว่าอยากให้สแกนหน้าหลังพร้อมกันเลยได้ไหมเราก็จะมี option นะครับที่ชื่อว่า SPDF นะครับที่สามารถสแกนเอกสารหน้าหลังได้พร้อมกันนะครับและสามารถทำ speed นะครับได้ที่ 240 หน้าต่อนาทีครับ และคุณสมบัตินะครับที่น่าสนใจของตัวเครื่องนะครับในส่วนของการงานพิมพ์เนี่ยรองรับความละเอียดนะครับที่ 1200 คูณ 1200 dpi ครับและก็การสแกนเอกสารนะครับยังรองรับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า High Compression PDF ซึ่งสามารถสแกนนะครับเอกสารได้ไฟล์คุณภาพดี และมี file size ที่เล็กลงครับและนอกจากนี้นะครับตัวเครื่องมัลติฟังก์ชันจาก Ricoh นะครับก็สามารถนะครับติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Finisher นะครับ Staple นะครับ Small Feeder นะครับที่ช่วยในเรื่องของการสแกนเอกสารขนาดเล็กนะครับ เช่น เช็คจากธนาคารนะครับ หรือว่าจะเป็นสลิปนะครับใบเล็กๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมนะครับที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้ต้นฉบับซ้อนกันครับ ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะฮะเครื่องมัลติฟังก์ชันของ Ricoh นะครับก็จะมีฟีเจอร์นะฮะที่เรียกว่า Authentication นะครับเพื่อใช้งานนะครับในส่วนของการยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานนะครับจะรองรับในส่วนของการ Copy สแกน หรือว่าเอกสารงานพิมพ์นะครับต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับเพื่อไปรับเอกสารงานพิมพ์ครับหากต้องการนะครับความปลอดภัยที่มากขึ้น คุณก็สามารถติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมได้ครับ เครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับจาก Ricoh รุ่น IM 3000 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะ อีกอย่างก็คือสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับที่ชื่อว่า Hybrid Finisher ซึ่งสามารถจัดชุดเอกสารนะครับโดยไม่จำเป็นต้องใช้ลวดเย็บกระดาษนะครับผมและในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็ใช้พลาสติกรีไซเคิลนะครับมาเป็นส่วนประกอบมากยิ่งขึ้นนะครับผมสุดท้ายเลยก็คือในส่วนของตัวมาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้รับมาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับต่างๆ รวมถึงฉลากเขียวของประเทศไทยด้วยครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ Ricoh มอบให้ก็คือคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าเครื่องของคุณนะครับจะได้ทำการอัปเดตความสามารถและความปลอดภัยที่ทันสมัยอยู่เสมอนะครับจากเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ACT จาก Ricoh ครับหากเกิดปัญหานะครับในกรณีนะครับที่ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองนะครับ Ricoh มีบริการหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Remote Connect Support ครับซึ่งสามารถนะครับช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญของ Ricoh นะครับสามารถรีโมทมาที่เครื่องครับเพื่อแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและรวดเร็วนะครับผมโดยที่ไม่ต้องรอทางทีมวิศวกรนะครับเข้าไปที่หน้างานเลยเหมาะกับสถานการณ์ New Normal ณ ปัจจุบันมากครับ สำหรับเครื่องมัลติฟังก์ชันนะคะ IM Series เนี่ยมีให้เราเลือกความเร็วนะฮะตั้งแต่ 25 หน้าต่อนาที ไปจนถึง 60 หน้าต่อนาทีครับ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานกับทุกๆธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ครับ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 088 2158 อีเมล products@ricoh.co.th หรือเว็บไซต์ www.ricoh.co.th